Location ใหม่มากับผมทรงใหม่สั้นกว่าเดิม เพิ่มเติมคือไม่บังเพื่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เอื้อฟาร์มสุขเอื้อนะคะ วันนี้มากับ location ใหม่ เป็น location กองเงินกองทองหลังบ้านนะคะ หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากองขี้วัวนั่นเองนะคะอยู่ในคอกเลย location ใหม่มากับผมทรงใหม่สั้นกว่าเดิม เพิ่มเติมคือไม่บังเพื่อนแล้วนะคะ นอกเรื่องไปเยอะเลยเดี๋ยวเข้าเรื่องเนาะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนวัชพืชเป็นดินปลูกพืชกันค่ะ อย่างแรกนะคะที่เราเรียกวัชพืชก็เพราะว่าเราเอาหญ้าแห้งมาทำค่ะ นี่ค่ะหญ้าแห้งนะคะ ใบไม้แห้งค่ะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าสมมุติฐานเบื้องต้นก็คือถ้ามีหญ้าแห้ง คิดว่าก็น่าจะมีใบไม้แห้งนะคะ ขี้วัวค่ะ เอื้อก็เพิ่งตักมาจากในคอกเมื่อตะกี้นี่เองนะคะ ดินร่วนค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาทุกอย่างผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ อัตราส่วนเนี่ยมันไม่ต้องเป๊ะมาก ระวังว่าขี้วัวเนี่ยอย่าใส่เยอะจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าดินเค็ม หรือว่าดินเป็นกรด ซึ่งมันอาจจะทำให้ต้นไม้เหี่ยวเฉาเน่าตายได้เนาะ แล้วก็หลังจากที่เราผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะ เอื้อผสมไปแล้วเนาะ เราเอื้อก็จะผสมน้ำเข้าไปด้วยเพื่อให้ดินมันเป็นแบบนี้นะคะ มันจะชุ่มๆแล้วก็ช่วยให้เกิดการย่อยสลายเร็วขึ้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเนี่ย ทำไมดินมันน้อยจัง ส่วนใหญ่มันดูเป็นหญ้าแห้งเนาะ แต่ว่าไม่เป็นไรระหว่างทางเนี่ยเดี๋ยวเขาจะย่อยสลายไปเองนะคะ อาจจะย่อยไม่หมด แต่ว่าไอ้ส่วนที่ย่อยไม่หมดอะเวลาเราเอาไปปลูกอะเขาก็จะค่อยๆย่อยสลายเป็นดินแล้วก็เป็นปุ๋ยให้พืชไปในตัว แล้วก็ การที่เขามี เศษอะไรเล็กๆอย่างเงี้ย พวกอินทรีย์วัตถุเงี้ย มันก็ช่วยให้ดินโปร่งรากเดินดีได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เอื้อจะหมักไว้ในกะละมังนี้เลยค่ะ เพราะว่าเอื้อได้เจาะรูด้านล่างแล้วก็ด้านข้างไว้แล้ว จะสามารถระบายน้ำแล้วก็ระบายอากาศได้นะ แล้วด้านบนเนี่ยเอื้อจะเอาเป็นพวกพลาสติก หรือว่าจะเป็น กระสอบดินกระสอบปุ๋ยมาปิดนะคะ แล้วอีกเดือนนึงเนี่ยเรามาดูผลกันว่าดินตัวนี้จะเป็นยังไง ส่วนเพื่อนๆเนี่ยถ้าใครอยากจะใช้ ภาชนะแบบอื่นก็ไม่มีปัญหานะคะ อาจจะใส่เป็น กระสอบ แล้วก็มัดปากถุง หรือว่าจะวางไว้กับพื้นแล้วหาอะไรมาคลุม แล้วก็ ถ้ามันอากาศมันเย็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะต้องช่วยรดน้ำนิดนึงเพื่อให้เขาย่อยสลายเร็วขึ้นนะคะ ช่วงนี้มันอากาศค่อนข้างเย็นเนาะคืออากาศเย็นมันก็อาจจะย่อยช้านะ อย่างของเอื้อคิดว่า อย่างน้อยเอื้อก็คงจะมาทยอยรดน้ำให้เขาสักอาทิตย์ละครั้งนะคะ เพื่อให้เขา ย่อยเร็วขึ้นเดี๋ยวเดือนนึงเรามาดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากที่ติดตามชมนะคะ ไว้มีอะไรเอื้อจะเอามาแชร์ใหม่นะคะบ๊ายบาย ลมแรงมากเลย